บันทึกนี้อ้างอิงจากบุคคลและเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์ เรียบเรียงรายละเอียดบางส่วนเพิ่มเติม เพื่อให้เป็นเรื่องเล่าที่เข้าใจง่ายค่ะ พุทธศักราช 2352 ในบรรยากาศอันเงียบสงัดและเต็มไปด้วยควันธูปเทียน จากการถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 กรุงรัตนโกสินทร์กำลังก้าวเข้าสู่รอยต่อแห่งอำนาจครั้งสำคัญ เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่ 2 ทรงขึ้นครองราชย์สืบต่อ แต่ทว่าเพียงไม่กี่วันหลังการผลัดแผ่นดิน คลื่นใต้น้ำที่ถูกฝังรากมานานกว่า 27 ปี นับแต่สิ้นกรุงธนบุรีก็ได้ผุดพรายขึ้น เมื่อมีการพบบัตรสนเท่ห์ปริศนา ทิ้งไว้ในพระบรมมหาราชวัง เนื้อความในจดหมายนั้นเปรียบเสมือนระเบิดเวลาที่มุ่งเป้าไปยังบุคคลผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในสายราชวงศ์เดิม นั่นก็คือเจ้าฟ้าเหม็น หรือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ากรมขุนกษัตรานุชิต เจ้าฟ้าเหม็นทรงประทับอยู่ที่พระนิเวศเดิม หรือพระราชวังเดิมริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรี ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความหมายทางประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้ง เพราะที่นี่คือที่ประทับเดิมของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ผู้เป็นพระราชบิดาของพระองค์ ภูมิหลังของเจ้าฟ้าเหม็นนั้นซับซ้อนและน่าพิศวง เพราะในขณะที่ทรงเป็นลูกของพระเจ้าตากสิน พระมารดาของพระองค์คือเจ้าฟ้าฉิมใหญ่ ซึ่งเป็นพระราชธิดาพระองค์โตของรัชกาลที่ 1 ทำให้พระองค์ทรงเป็นหลานตาคนโปรดที่รัชกาลที่ 1 ทรงชุบเลี้ยงมาด้วยความรักและความเมตตา ทรงได้รับละเว้นอาญาประหารเมื่อครั้งเปลี่ยนราชวงศ์ และยังโปรดให้ครองพระราชวังเดิมสืบต่อมา เพื่อดูแลป้อมวิชัยประสิทธิ์ ป้อมปราการสำคัญที่อยู่คู่กับพระราชวังมาตั้งแต่อยุธยา แต่ทว่าในยามที่แผ่นดินเปลี่ยนรัชกาล ความรักในสายเลือดธนบุรีที่ยังคงฝังรากลึกอยู่ในกลุ่มขุนนางข้าเก่า กลับกลายเป็นภัยร้าย ที่ทำให้เจ้าฟ้าเหม็นถูกเพ่งเล็งว่าเป็นศูนย์กลางของการคิดขบฏเพื่อชิงอำนาจคืน ในคราวนี้พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงมอบหมายให้พระราชโอรสองค์โต คือพระเจ้าลูกยาเธอ กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ หรือต่อมาก็คือรัชกาลที่ 3 เป็นผู้ชำระความคดีกบฏครั้งใหญ่ กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ในวัยเพียง 22 ปี ทรงแสดงพระปรีชาสามารถ ที่เฉลียวฉลาดและเด็ดเดี่ยว ทรงเริ่มการสืบสวนอย่างเข้มข้น ในลานสอบสวนที่คุกหลวง ทรงเผชิญหน้ากับขุนนางผู้ใหญ่หลายท่าน อาทิ เจ้าพระยาพลเทพ หรือบุญนาคบ้านแม่ลา ผู้กุมกำลังกรมนา และพระยาเพชรปานี หรือกล่อม ผู้ที่พยานซัดทอดว่าเป็นผู้ติดต่อประสานงาน และซ่องสุมอาวุธปืนไฟ ไว้ที่วัดท้ายตลาด รวมถึงมีการนัดหมายกำลังพลจากเมืองลพบุรี ให้เตรียมพร้อมล่องเรือลงมา หากวิเคราะห์เชิงลึกจะเห็นว่า แรงจูงใจของกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ในการชำระความครั้งนี้มิใช่เพียงการลงโทษตามตัวบทกฎหมาย แต่คือยุทธศาสตร์ของรัฐศาสตร์ เพื่อรักษาความมั่นคงของราชวงศ์จักรีอย่างยั่งยืน พระองค์ทรงเข้าใจดีว่า หากปล่อยให้สายเลือดธนบุรีที่มีบารมีสูงดำรงอยู่ จะเป็นชนวนเหตุแห่งความไม่สงบในอนาคตได้ตลอดเวลา การตัดสินใจจัดการอย่างเด็ดขาดในครั้งนี้ จึงเป็นการพิสูจน์ความจงรักภักดีของพระองค์ ต่อพระราชบิดา และเป็นการส่งสัญญาณถึงขุนนางทุกคนว่าแผ่นดินใหม่จะไม่ละเว้น ใครก็ตามที่คิดจะคลอนแคลนราชบัลลังก์ ไฟแห่งคดีนี้ลามไปถึงพระขนิษฐาและพระอนุชาของเจ้าฟ้าเหม็น นั่นก็คือเจ้าจอมมารดาสำลี หรือพระองค์เจ้าหญิงสำลีวรรณ และพระองค์เจ้าชายออนิกา หรือนายหนูดำ ทั้งสองเป็นพระราชโอรสและพระราชธิดาในพระเจ้าตากสินที่ประสูติจากเจ้าจอมมารดาอำพัน โดยเฉพาะเจ้าจอมมารดาสำลีนั้น ท่านมีสถานะเป็นสามัญชนหลังสิ้นราชวงศ์ธนบุรี และได้มาเป็นเจ้าจอมในสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาเสนานุรักษ์ วังหน้าในรัชกาลที่สอง ในวันจันทร์ที่บรรยากาศที่พระราชนิเวศเดิมเต็มไปด้วยความตึงเครียด เจ้าจอมมารดาสำลี ทรงแสดงความเด็ดเดี่ยวในสายเลือดขัตติยา ท่านทรงตัดผมใหม่เตรียมรับชะตากรรม ขณะนั่งอยู่กับลูกชายและลูกสาว คือพระองค์เจ้าชายพงศ์อิศเรศ ชันษา 9 ปี และพระองค์หญิงนฤมล ชันษา 6 ปี เมื่อสมเด็จพระบวรราชเจ้าผู้เป็นสวามี เสด็จมาตรัสถามด้วยความรันทดใจ ถึงการร่วมคิดขบฏกับพี่ชาย เจ้าจอมมารดาสำลีกลับตอบด้วยความทรนงว่า จะหาว่าเป็นขบถก็ตามใจ พ่อเขาก็ฆ่า พี่น้องเขาก็จะเอาไปฆ่า ตัวเองจะอยู่ไปทำไม ท่านยอมรับอาญาประหารเพื่อตายตามพระราชบิดาและพี่น้องอย่างไม่สะทกสะท้าน ในวินาทีที่ตำรวจเข้าควบคุมตัว ท่านได้ผลักหลังลูกทั้งสองไปหาข้ารับใช้ และรับสั่งประโยคที่ยังจดจำกันมานานว่า นี่ลูกเสือลูกจระเข้ คำพูดนี้สะท้อนถึงความรักที่ปนไปด้วยความกังวลว่าลูกๆของท่านที่มีสายเลือดที่เป็นอันตรายทางการเมือง ท่านจึงยอมสละชีวิตตนเองเพื่อให้ความผิดจบลงที่ท่านแต่เพียงผู้เดียว การประหารชีวิตดำเนินไปอย่างเป็นระบบและแบ่งตามชนชั้นทางสังคม โดยสถานที่สำเร็จโทษอาญานั้น ตั้งอยู่ตามจุดยุทธศาสตร์สำคัญรอบพระนคร นักโทษที่เป็นขุนนางกบฏและสามัญชนรวม 40 คน ถูกนำตัวไปประหารชีวิตที่วัดสำเร ซึ่งในอดีตนั้นมีภูมิศาสตร์ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรี ทางทิศใต้ของพระราชวังเดิมลงมา ซึ่งปัจจุบันคือวัดสำเร ตั้งอยู่บนถนนเจริญนคร เขตธนบุรี สถานที่แห่งนี้เคยมีสภาพเป็นป่าช้า รกชัฏริมน้ำ เหมาะแก่การประหารนักโทษทั่วไป เพื่อเป็นการประจานและขู่ขวัญมิให้ผู้อื่นเอาเป็นเยี่ยงอย่าง เจ้าจอมมารดาสำลีผู้เด็ดเดี่ยวก็ต้องมาปิดฉากลมหายใจ ลงที่ลานประหารแห่งนี้ด้วยวิธีของสามัญชน ท่ามกลางเสียงคลื่นกระทบฝั่งธนบุรี ที่กลบเสียงสุดท้ายของพระราชธิดาผู้จงรักภักดี ในขณะที่นักโทษชั้นเจ้าฟ้าและพระองค์เจ้าต้องรับโทษตามกฎมณเฑียรบาลที่ว่า ห้ามเลือดตกถึงพื้นดิน การสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ จึงถูกกำหนดให้กระทำณวัดปทุมคงคาหรือวัดสลัก ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งพระนคร ปัจจุบันวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ถนนทรงวาด เขตสัมพันธวงศ์ ย่านเยาวราช ในสมัยนั้น วัดปทุมคงคา มีภูมิศาสตร์อยู่ใกล้กับย่านสำเพ็ง และมีแท่นหินประหาร ตั้งอยู่บริเวณพื้นที่รกร้าง หลังวัดริมลำคลอง ซึ่งปัจจุบันยังคงปรากฏแผ่นหินขนาดใหญ่ เป็นพยานถึงเหตุการณ์ครั้งนั้น ร่างของเจ้าฟ้าเหม็น และพระองค์เจ้าชายออนนิกา ถูกบรรจุลงในกระสอบแดงที่ทำจากผ้าหนาอย่างดี ผูกมัดแน่นหนา ก่อนที่เพชฌฆาตหมื่นทะลวงฟัน จะใช้ท่อนไม้จันหอม ที่แกะสลักอย่างสวยงามแต่หนักแน่น ทุบลงที่พระนาภีอย่างรุนแรงจนสิ้นพระชนม์ภายในครั้งเดียว เสียงไม้กระทบร่างในวันนั้น ปิดฉากชีวิตเจ้าชายผู้มีสองสายเลือด ไปพร้อมกับกลิ่นหอมของไม้จันทน์ที่ปนเปื้อนคราบเลือด ในขณะที่ความตายมาเยือนเหล่ากษัตริย์และขุนนาง โศกนาฏกรรมที่อำมหิตที่สุด คือการกวาดล้างพระโอรสทั้งหมดของเจ้าฟ้าเหม็น เด็กน้อยผู้บริสุทธิ์ถูกจับใส่กระสอบและนำไปถ่วงน้ำที่ปากน้ำเจ้าพระยา บริเวณจังหวัดสมุทรปราการในปัจจุบัน เพื่อเป็นการตัดรากถอนโคนสายเลือดฝั่งชาย ไม่ให้เหลือเชื้อสายของกรมขุนกษัตรานุชิตไว้ในแผ่นดินอีกเลย ทว่าท่ามกลางเถ้าถ่านแห่งความสูญเสีย สายเลือดของเจ้าจอมมารดาสำลีกลับรอดพ้นอย่างปาฏิหาริย์ ลูกเสือลูกจระเข้ที่ท่านเคยเรียก อย่างพระองค์เจ้าชายพงศ์อิศเรศ ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี ภายใต้บารมีของผู้เป็นพ่อคือวังหน้า ท่านเติบโตขึ้นเป็นข้าราชการผู้ภักดี และเป็นที่โปรดปรานของรัชกาลที่ 3 ผู้ที่เคยชำระความของแม่ท่านเอง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดพระกรุณา ให้สถาปนาพระองค์เจ้าพงศ์อิศเรศ เป็นพระเจ้าราชวงศ์เธอ กรมหมื่นกษัตริย์ศรีศักดิเดช ทรงศักดินา 11,000 เมื่อวันจันทร์เดือน 6 แรม 13 ค่ำปีจอ พ.ศ. 2405 พระเจ้าราชวรวงศ์เธอ กรมหมื่นกษัตริย์ศรีศักดิเดช สิ้นพระชนม์เมื่อวันพฤหัสบดี ขึ้น 11 ค่ำเดือน 8 อุตราศาสตร์ ปีจอ ตรงกับ พ.ศ. 2417 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะพระชันษาได้ 75 ปี และในสมัยรัชกาลที่ 6 สายเลือดนี้ได้รับพระราชทานนามสกุลว่า อิศรเสนา ณ อยุธยา ซึ่งยังคงดำรงอยู่อย่างทรงเกียรติและสร้างคุณูปการให้ประเทศไทยมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวกบฏของเจ้าฟ้าเหม็น และการตัดสินใจของเจ้าจอมมารดาสำลี จึงมิใช่เพียงเรื่องการชิงอำนาจ แต่คือบทเรียนเรื่องความเด็ดเดี่ยว การเสียสละ และสายเลือดที่ไม่มีวันตาย แม้ในวันที่ความตายมาพรากทุกสิ่งไป ณ วัดปทุมคงคา วัดสำเหร่ และพระราชนิเวศน์เดิมก็ตาม